สวัสดีค่ะแอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีตอนบ่ายวันที่ 17 ธันวาคม 2566 เด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกท่านเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยมัดรวมกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แอดมินหนูน้อยมาสายเด้อท่านผู้ชมมื้อเช้านี้เร่งงานเร่งท่านผู้ชมเร่งงานให้เฒ่าแก่ออเดอร์เขาสิมาเอาแล้วท่านผู้ชมวันอาทิตย์กะบ่ได้หยุดงานเด้อท่านผู้ชมเฮ็ดงานเป็นตะลุ่ยนะคะเนาะวันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์กะบ่ได้หยุดท่านผู้ชมเฮ็ดงานมื้อนี้งานเร่งเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยมาสายท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก่อนจะไปรับชมแนวทางคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งผลมื้อวานกันก่อนเด้อค่ะเด้อ ผลฮานอยมื้อวานนี่ท่านผู้ชมมื้อวานนี่โชคหมานกันบ่น้อท่านผู้ชมทั้งไทยทั้งฮานอยเนาะค่ะเนาะ โชคหมานกันบ่ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยก็ตามเคยเด้อค่ะเด้อรัฐบาลไทย วาสนา10 บาทท่านผู้ชม วาสนา10 บาทเนาะค่ะเนาะ เอาผลฮานอยมื้อวานนี่ท่านผู้ชม เด่น5และ6วิ่ง5รูด5เด่นวิ่งรูดเข่าเด้อค่ะเด้อเด่นวิ่งรูดมานะคะแต่เลขในตารางไม่มีคู่จับนะคะเนาะ แล้วก็เข้าไปใน รอบ VIP นะคะเนาะ VIP 91 ตัวกลับเด้อท่านผู้ชม ไปหอดกันบ่ท่านผู้ชม ไปถึงกันไหมรอบ VIP หากท่านใดที่ถือดีใจนำเด้อค่ะเด้อท่านใดที่บ่ถือก็สู้กันคือเก่าท่านผู้ชมสู้กันต่อไปเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม หลังจากลงคลิปฮานอยแล้วคลิปหน้าลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อลาวพัฒนา ต่อจากลาวพัฒนา แอดมินจะลงรัฐบาลไทยให้ท่านผู้ชมทำแล้วทำสูตรแล้วท่านผู้ชม รัฐบาลไทยใครได้บ้าง ไผได้แน่ท่านผู้ชมรัฐบาลไทยใครได้บ้างบนล่างเด้อค่ะเด้อบนล่าง หากท่านใดที่ถือดีใจนำเด้อค่ะเด้อแอดมินกะคือเก้านั่นละท่านผู้ชมโตนักบ่มา มัก6 9ล่างเด้อท่านผู้ชม6 9ล่างเนาะค่ะเนาะเพราะว่า6แอดมินหน่อยดับบนเด้อท่านผู้ชม6ดับบนแอดมินก็เลยมัก6ข้างล่าง ล่างดับ0ทุกหลักดับอยู่นะคะดับอยู่เด้อท่านผู้ชมงวดนี้บนดับ6 10หน่วยดับอยู่เด้อค่ะเด้อ16 ธันวา เมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะ ดับอยู่เด้อค่ะเด้อแอดมินหน่อยดับอยู่ท่านผู้ชม เข้าไปในโตกันเด้อท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เลขอยู่ในนี่ล่ะท่านผู้ชม อยู่ในนี้แหละเลขที่ออกรัฐบาลไทยน่ะกัน57 57กันแต่ว่าเน้นเด้ท่านผู้ชมแอดมินหน่อยมัก57อยู่แต่ว่าก็บ่มักหลายปานใด เน้นสังเกตดูตัวเน้นเจาะเด้อท่านผู้ชม6คู่เด่นเน้นเจาะ ของแอดมินนะท่านผู้ชม รัฐบาลไทยแอดมินเจาะพลาดน้อยมากเด้อค่ะเด้ออีพ่ออีแม่สังเกตเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เด่น012ตัวประกบ5 6 7 8เด้ท่านผู้ชม เด่นนี่บ่มาเนาะค่ะเนาะเด่นนี่ไม่มาเลย มาตัวประกบกอดคอกันมา57แล้วก็58เด้ท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมคลิปนี้เป็นแนวทางคลิปฮานอยแต่ว่าแอดมินอ่านเว้ารัฐบาลไทยให้ฟังแน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อ ถ้ารับชมเด้อค่ะเด้อเลขไม่อยู่ที่ไหนหรอกท่านผู้ชมอยู่ในตารางนี้แหละเนาะค่ะเนาะ เข้าไปที่57ตรงๆเลยแอดมินจับกันไว้เพราะว่าแอดมินมักเด้อท่านผู้ชม กับบ่มักแห้งปานใดคันมักแห้งก็ได้หลายอยู่ท่านผู้ชมวาสนา10 บาทเด้อค่ะเด้อวาสนา10 บาท เด่นบ่มาแต่ว่ามาตัวประกบเด้อท่านผู้ชมสังเกตดูนะคะเนี่ยงวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมา งวดนี้นะคะเนาะเนี่ย1ทคนะท่านผู้ชม เข้าไปข้างล่างที่91นะท่านผู้ชมเลขติดกอดคอกันมาเด้อค่ะเด้อสังเกตรูเลขติดนะคะ8901นะ กอดคอกันมานะคะ ไปเขาล่าง เน้นบนกันล่างได้ท่านผู้ชม แล้วก็16พฤศจิกา เด่นมาอยู่นะคะเนาะเด่นมาเข้าไปที่41ล่าง4114ข้างบนก็มานะคะเนี่ย990เนี่ยกอดคอกันมาเนี่ย ให้สังเกตดูเลขติดเด้อค่ะเด้อเลขติดเอา ต่อจากคลิปลาวพัฒนาเด้อท่านผู้ชมคลิปนี้ฮานอย คลิปหน้าลาวพัฒนาแล้วก็คลิปถัดลาวพัฒนาแอดมินจะลงรัฐบาล ไทยทั้งเลขเกิดและเลขดับรอรับชมเด้อท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มารับชมแนวทาง ฮานอยกันก่อนนะคะเนาะ หากท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางก็อย่าลืมแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำในเด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามบ่มักผ่านเด้อค่ะเด้อทุกอย่างคือแนวทางนะคะ ทุกตัวเลขที่แอดมินนำมาวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นกามีเขาแน่หลุดแน่เด้อท่านผู้ชม แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ 17 ธันวาคม 2566 เลขเด่นจับวินนะคะ 675018 นะคะ เลขเด่นจับวินนะคะ เด่น 6 และ 7 วิ่ง 7 รูด 7 นะคะ เลขเด่นวิ่งรูด บ่ค่อยพลาดเด้อท่านผู้ชม เด่นวิ่งรูดไม่ค่อยพลาดนะคะ หากท่านใดที่มีเลข เด็ด เลขชอบในใจนะคะบ่ว่าจะได้แนวทางมาจากไสนะคะเนาะ บ่ว่าจะได้แนวทางมาจากไสท่านผู้ชม ให้เอามาจับใส่เลขเด่นวิ่งรูดของแอดมินได้เลยนะคะ พลาดยากเด้อค่ะเด้อพลาดยากท่านผู้ชม เลขเด่นวิ่งรูด ลดต้นทุนนะคะเนาะเพื่อจะลดต้นทุน15คู่วินก็ให้มันเหลือหน่อยลงนะคะเนาะ ให้ติดเลขเด่นวิ่งรูดเด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่อยากจะลดต้นทุนนะคะเนาะ15คู่วินนะคะ67 65 60 61 68 75 70 71 78 50 51 58อ้าวเลขรัฐบาลไทยที่ออกมาว่านตอนนี้ ทั้ง75และ58นะคะเนาะ รัฐบาลไทยมา75มาหา7กับ85ท่านผู้ชม 01 08 และ18นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น เล่นแค่พอสนุกสนานเด้อท่านผู้ชม5 บาท 10 บาทนะคะอย่าทำให้ตัวเองและครอบครัวเดือดร้อนนะคะ เอาท่านผู้ชมหากท่านใดที่สนใจอยากจะแท่งหวยเนาะค่ะเนาะ หวยไทยฮานอยลาวมีทุกหวยนะคะหากท่านใดที่สนใจนะคะ ทักไลน์ 0926325513ด้วยค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยแนะนำเว็บนี้เลยนะคะ สมัครง่ายจ่ายเต็มไม่มีเลขอั้นนะคะมีครบทุกหวยสนใจทักไลน์ 0926325513 ทักไลน์รับลิงก์สมัครได้เลยเด้อค่ะเด้อสมัครฟรีนะคะเนาะหากท่านใดที่สนใจอยากจะแทงหวยนะคะ ต่อมา6คู่เด่นเน้นเจาะนะคะ70 71 75 78 61และ50นะคะ เอาอีพออีแม่แคปหน้าจอ ไว้เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อต่อไปจะเป็น3ตัว20คู่ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอน1คู่เด้อค่ะเด้อ3ตัว20คู่ถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอน1คู่นะคะเอาอีพออีแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ ต่อมาหากท่านใดที่สนใจ จะ สั่ง ยาสีฟันกาแฟเด้อค่ะเด้อหากท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ มาสั่งยาสีฟันสมุนไพรกับแอดมินหนูน้อยไปลองใช้นะคะยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้นะคะช่วยบรรเทาอาการทางช่องปากได้ดีมากๆเลยนะคะลดอาการเสียวฟันได้ดีมากๆเลยแล้วก็ลดอาการอักเสบของเหงือกได้ดีมากๆยาสีฟันใช้ได้ตั้งแต่เด็ก7ขวบขึ้นไปนะคะแล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพด้วยค่ะเด้อหากท่านใดที่อยากจะลองทานนะคะเนาะ กาแฟ สมุนไพรเพื่อสุขภาพเขาชะงุ้มสกัดจากเถาวัลย์เปรียง3ชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดนะคะช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะ แล้วก็โมโนสกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นนะคะโมโนช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสเด้อค่ะเด้อ ยาสีฟันหลอดละ190 บาท2หลอด380 บาทส่งฟรี กาแฟกล่องละ225 บาทบรรจุในกล่อง15ซอง2กล่อง450 บาทส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยเด้อค่ะเด้อส่งฟรีแบบโอนนะคะหากท่านใดที่เก็บเงินปลายทาง เสียค่าส่งเองนะคะ ค่าส่งเก็บเงินปลายทาง 60 บาทเด้อค่ะเด้อ เสียค่าส่งเองนะคะ เก็บเงินปลายทาง 60 บาท เอาสุดท้ายนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอให้โชคดีทุกท่าน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ